สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทกะฉ่อนดอทคอมนะครับท่านผู้ชมครับ และที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็คือเรากำลัง อัญเชิญองค์พระรูปนะครับในส่วนของฐานนะครับซึ่งเป็นองค์พระรูปขนาดบูชาเก้านิ้วนะครับของชาววัดอรุณ ซึ่งนับได้ว่าเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์และเป็นครั้งแรกของชาววัดอรุณนะครับที่ได้มีการสร้างองค์พระรูปขนาดบูชาเก้านิ้วนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ เรากำลังขมักเขม้นในการ บรรจุในส่วนของฐานนะครับซึ่งองค์พระรูปของเรานั้นสามารถถอดประกอบชิ้นส่วนได้จำนวนสี่ชิ้นด้วยกันนะครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนใต้ฐานนะครับขององค์พระรูปขนาดบูชาเก้านิ้วนะครับท่านผู้ชมและที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเหรียญขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณซึ่งมีประสบการณ์มากมายนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมติดตามคลิปก่อนหน้านี้ล่าสุดนะครับที่มีเด็กโดนไฟฟ้าช็อตนะครับแต่ก็รอดตายราวปาฏิหาริย์ และก็อีก ด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับซึ่งผงนี้นะครับทางนายห้างวิทย์วรรุณนะครับได้นำไปสร้างนะครับ พระผงขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งก็มีปาฏิหาริย์มากมายนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามได้และไฮไลท์ของใต้ฐานนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกอมครับท่านผู้ชมครับ ประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวซึ่งเป็น ของรักของหวงของนายห้างวิทย์วัดอรุณเลยนะครับแต่ก็เพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับท่านผู้ชมครับท่านก็ยอมสละลูกอมนะครับบรรจุใต้ฐานทุกฐานนะครับขององค์พระรูปขนาดบูชาเก้านิ้วในครั้งนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แว่นวัดอรุณนะครับซึ่งวันนี้พี่แว่นวัดอรุณก็ได้ข่าวว่าเดินทางไปกับท่านนายห้างวิทย์วัดอรุณนะครับได้เข้าไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระเทพเมธีนะครับผมมหาปริญญาเก้าประโยคเจ้าคณะภาคเก้าซึ่งท่านรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามในห้างของเราก็ได้ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานได้รับความเมตตาจากท่านเป็นที่เรียบร้อยอ่ะพี่แว่นครับหมายกำหนดการของเรานะครับพิธีอันยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นวันไหนเวลาใดและรายละเอียดเป็นไงบ้างครับพี่แว่นครับเก้าตุลาคม
ครับกำหนดประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกและมหาเทวาภิเษกนะครับ
ครับ
ในวันที่วันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคม
ที่จะถึงนี้แหละนะครับอืม
ครับครับ ที่หน้าโบสถ์น้อย
อืม
ทางเข้าพระปรางวัดอรุณ
ครับผม
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานป้ายดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
อือหืออืมสุดยอดมากนะครับอ่ะแล้วหมายกำหนดการของเราเวลาใดเป็นยังไงบ้างครับ
พิธีก็จะเริ่มนะครับในเวลา
ครับ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
ครับ
จะเริ่มพิธีบวงสรวง
ครับ
โดยท่านพราหมณ์ฉัตรชัยทองสวัสดิ์ครับ
อืม
หลังจากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
ครับ
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เปรียญธรรมเก้าประโยคจำนวนเก้ารูป
ครับ อือหือ โอ้โหพี่แว่นครับ เก้ารูปเลยครับ
ครับครับ
แค่รูปเดียวนี่ก็ก็หายากแล้วนะฮะไม่ทราบว่านายห้างไป นิมนต์มาจากไหนบ้างครับเนี่ย
ก็พระเมตตาในห้างก็มามาครับมาช่วยเหลือกันครับ
โอ้ สุดยอดอ่าครับครับผม
ครับ ประเรียนธรรมเก้าประโยคเนี่ยเก้ารูปนี้จะเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะครับหลังจากนั้นเวลา
ครับ ครับ
สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์
ครับ ครับ
คือท่านพระเทพเมธี
อือฮึ
เรียนธรรมเก้าประโยคนะครับเจ้าคณะภาคเก้าซึ่งปัจจุบันรักษาการเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ จะทำพิธีจุดธูปเทียนที่กระบะทองเครื่องห้าเพื่อบูชาพระรัตนตรัย
ครับ อือฮึ
และจุดเทียนชัยมหามงคลและจุดเทียนนวะหรคุณ
อือฮึ
ครับประธานจัดงานก็จะจุดเทียนที่พระพิธีธรรม
ครับ
นะครับ พิธีกรก็จะอาราธนาพระปริต
ครับ
นะครับ พระพิธีธรรมก็จะสวดพุทธาภิเษกเต็มสูตรสี่จบ
อือฮึ โอ้โห
นะครับ
ครับผม
แล้วก็พระเกจิอาจารย์
ครับ
สี่รูปรวมทั้ง พระเทพเมธีท่านประธาน
ครับ
อีกห้ารูปเป็นห้ารูปนะครับนั่งปก
ครับ อือฮึ
อธิษฐานจิตนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีพระครูพิสารปริยาภิรมย์หรือหลวงพ่อมหาสุศักดิ์
อ่า ครับผม โอ้โห
เจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม
สุดยอดของมหาเกจิเลยครับผม
ครับท่านจะท่านจะเป็นประธานดับเทียนชัย
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นพระที่นั่งปก พระเกจิอาจารย์ทั้งห้ารูป
ครับ
ก็จะ ปะพรมน้ำพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้
อือฮึ
นะครับประชาชนที่มาร่วมงานมาอะไรก็จะถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยทาน
ครับ
พระสงฆ์ท่านก็จะอนุโมทนาคาถา
อือฮึ
ผู้ร่วมงานในพิธีก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ครับพี่แว่นครับในวันที่เก้าตุลาคมห้าเก้าที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราจะมีแค่พิธีพุทธาภิเษกองค์พระรูปขนาดบูชาเก้านิ้วแค่ร้อยแปดรูปเท่านั้นเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับก็ยังมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นเสื้อที่คุณเปียกใส่เนี่ยครับ
ใส่แล้วหล่อๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับจะร่วมในพิธีพุทธาภิเษกด้วย
โอ้โห
นะครับแล้วก็ยังมีสติ๊กเกอร์
ครับ
ครับ
อ
ที่จะร่วมในงานืด้วยครับ
มซึ่งซึ่งซึ่ง ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของสติกเกอร์เรื่องเสื้อนั้นนะครับ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ท่านไปที่งานเนี่ยท่านก็ถ้าเกิดอยากจะไว้เอาไว้เป็นของเจ้าของก็สามารถไปติดต่อได้ที่นั่นเลย
ครับ ครับครับ
นะครับผมอื
แล้วก็ในงานนี้ก็ยังมีอีกอย่างครับ
ม ครับครับ
เป็นพระรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
อือเป็นโปสเตอร์
ครับ ครับ
ครับผม
ซึ่งในห้างกับในห้างวิทย์วรุณกับเสี่ยโตวรุณ
อ่ะฮะ
ครับกำหนดไว้ว่าจะสร้างเพื่อแจกฟรีเนี่ยประมาณ สองหมื่น ใบ
สองหมื่น
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วท่านกลัวว่าจะไม่พอแจกก็เลยเพิ่มมาเป็น
อ่ะฮะ
ห้าหมื่นปัจจุบันนี้ที่จะเข้าพิธีเป็น
โอ้โห
เจ็ดหมื่น ภาพแล้วครับ
โอ้โหเจ็ดหมื่นภาพ
ครับ
กลัวไม่พอว่าจะไม่กลัวไม่พอแจก
ครับ
โอ้โหเจ็ดหมื่นภาพถ้าตีเป็นมูลค่าเงินก็หลายตังค์นะฮะแต่ว่าเราสร้างขึ้นมาเพื่อแจกฟรี
ครับ ครับ
ครับอย่างดำริของนายห้างวิวารุณและคุณโตวารุณว่างานนี้เราไม่เน้นตังค์
ครับ
เน้นแจกอย่างเดียวโอ้โห
ครับ
อันนี้คือแจกวันในงานใช่ไหมครับ
ครับพอเสร็จพิธีแล้วแจกผู้ที่มาร่วมพิธีทุกท่านเลยครับ
ท่านที่มาในงานนี้สามารถร่วมรับแจกได้เลย
ใช่ครับ
อือหือมีถ้าเกิดว่าได้ข่าวว่าถ้าเหลือ
ถ้าเหลือนะครับ
ครับ
ทางเราสร้างเป็นกระบะไม้สำหรับใส่รูปนะครับ
อือหือ
จะไปไว้ตามศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินต่างๆทั่วประเทศครับ ทุกที่เลยครับ
โอ้โหคือบางท่านที่ไม่ได้มาร่วมงาน
ครับ
ในนี้
ครับ
สามารถไปรับแจกตามจุดต่างๆที่มีศาลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณทั่วประเทศ
ใช่ครับ
อือหือตรงนี้จะไปถึงเลย
ไปถึงเลยครับ
และก็หลังวันที่เก้าตุลา
ครับ
ภาพเหล่านี้จะออนทัวร์ไปทั่วศาลทั่วประเทศ
ครับ เราจะเริ่มจากภาคกลางก่อนแล้วก็ภาคตะวันออก
อือหือ
ครับ เราจะพยายามไปให้ทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม ได้นำเสนอกับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมครับเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพิธีมหาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผมท่านผู้ชมครับที่วัดอรุณราชวรารามนะครับเชิญทุกท่านไปร่วมงานได้นะครับและไปร่วมรับแจกนะครับกับโปสเตอร์องค์พระรูปขององค์พระบาทสมเด็จตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ